และอิงก็พยายามจะแบบเก็บทุกอย่างไว้ในความทรงจำของอิงนะคะ ซึ่งคิดมานานมากว่าเราจะปิดคอนเสิร์ตยังไงกับความรู้สึกนี้นะคะ ก็เลยได้เป็นเพลงใหม่ขึ้นมาเพลงหนึ่งค่ะ ที่อยากจะบอกทุกคนว่า ภาพตรงเนี้ยมันสวยที่สุดเท่าที่อิงเคยมีมาค่ะ แล้วก็อิงจะเก็บภาพเนี้ยไว้ในใจและอิงจะไม่ลืมมันเลยค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ไม่รู้มีเวลาอีกนานเท่าไร ไม่รู้คำว่าตลอดไป มันจะมีอยู่จริงไหม มันคงเป็นเรื่องธรรมดา ที่วันเวลาจะต้องพัดพา ให้เธอกับฉันนั้นจากกันแสนไกล แต่อยากจะบอกให้เธอได้รู้ เธอคือความโชคดีที่สุด ครั้งหนึ่งในชีวิตฉัน อยากเก็บภาพเรื่องราวของเราในช่วงเวลานี้ไว้ เก็บบันทึกในความทรงจำว่ามันมีค่าเท่าไร อยากเก็บภาพว่าครั้งหนึ่งเรานั้นรักกันมาแค่ไหน ภาพตรงหน้าที่สวยที่สุด จะเก็บไว้ในใจไม่มีวันลืม ภาพวันแรกที่เธอนั้นยิ้มให้ฉันตอนเราพบกัน ภาพที่เธอปรบมือให้ฉันตอนที่ร้องเพลงให้ฟัง ภาพที่เธอหัวเราะและร้องไห้ไปด้วยกันกับฉัน ฉันจะเก็บไว้ตลอดไป อยา เก็บภาพเรื่องราวของเราในช่วงเวลานี้ไว้ เก็บบันทึกในความทรงจำว่ามันมีค่าเท่าไร อยากเก็บภาพว่าครั้งหนึ่งเรานั้นรักกันมาแค่ไหน ภาพตรงหน้าที่สวยที่สุด จะเก็บไว้ในใจ อยากเก็บภาพเรื่องราวของเราในช่วงเวลานี้ไว้ เก็บบันทึกในความทรงจำว่ามันมีค่าเท่าไร อยากเก็บภาพว่าครั้งหนึ่งเรานั้นรักกันมาแค่ไหน ภาพตรงหน้าที่สวยที่สุด จะเก็บไว้ในใจ ไม่มีวันลืม